อันตรายอาจรอคุณอยู่ทุกที่ ความพยายามที่จะเข้าใกล้ตัวคุณของพวกสแกมเมอร์เริ่มซับซ้อนมากขึ้น และใช้ทักษะของพวกเขาเพื่อหลอกลวงคุณ พวกเขาใช้ของแปลกๆ เช่นซองจดหมายในรถ และวางสิ่งของแปลกๆ อื่นๆ บนกระโปรงหน้ารถ เพื่อกำหนดเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม โดยไม่คำนึงถึงอายุและภูมิหลัง มาดูกันว่าคุณจะตระหนักถึงอันตรายได้อย่างไร และควรทำอย่างไรบ้าง มันเป็นตอนค่ำ คุณจอดรถในซุปเปอร์มาร์เก็ต ล็อกรถ และไปช้อปปิ้ง เมื่อคุณกลับมา คุณเห็นว่ามีคนเอาเสื้อมาพันรอบที่ปัดน้ำฝน บนกระจกหน้ารถของคุณ อย่าหยุดแล้วมัวแต่ดึงเสื้อออกจากกระจกหน้ารถ หากสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณจริง ๆ ให้ขึ้นรถของคุณให้เร็วที่สุดและขับออกไป หาจุดที่มีแสงสว่างเพียงพอ โดยมีผู้คนอยู่รอบๆ จากนั้นหยุดและเอาเสื้อออก มันเป็นกลอุบายใหม่ที่อาชญากรใช้ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของผู้ขับขี่ที่มาคนเดียว เสื้อหรือผ้าชิ้นใหญ่ ๆ อื่น ๆทำให้คุณชะงักและดึงมันออก ในขณะที่คุณทำเช่นนี้ พวกเขาจะสามารถแอบเข้ามาหาคุณได้ และใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น หากคุณมีถุงช้อปปิ้งติดตัว เป็นการดีที่สุดที่จะไม่เปิดฝากระโปรงหลัง เพราะมันเสี่ยงที่จะทำให้คุณไม่ทันตั้งตัว และทำให้คุณไม่สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ให้ใส่ถุงช้อปปิ้งไว้ในรถก่อน แล้วค่อยจัดการทีหลังเมื่อคุณปลอดภัย สิ่งที่อาจทำให้คุณเสียวสันหลังมากขึ้นไปอีก ก็คือการได้เห็นซองจดหมายในรถของคุณตอนที่คุณกลับมาที่มัน คุณล็อกรถไว้แล้วแน่ๆ มีคนบุกเข้าไป ก่อนอื่นให้จำความปลอดภัยพื้นฐานเอาไว้ และขับรถออกไปทันที จากนั้นให้โยนซองจดหมายทิ้ง โดยไม่ต้องเปิดมัน เพราะอาจมีสิ่งอันตรายอยู่ในนั้น แต่สมมติว่าความอยากรู้ของคุณมาเหนือกว่า และคุณเปิดมัน ในกรณีนั้นคุณอาจพบข้อความข้างในที่เขียนว่า เรียนคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย เราได้ทดสอบความปลอดภัยของรถคุณแล้ว และพบว่าไม่เป็นที่น่าพอใจ อย่างที่คุณเห็นรถของคุณอาจถูกบุกรุกได้ง่าย เราคาดหวังให้คุณจ่ายเงินให้เราสำหรับการทดสอบนี้ และเราจะส่งคนมาช่วยติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีขึ้น ให้คุณเป็นการตอบแทน ก็นะ มันเป็นเรื่องดีที่พวกเขาไม่ได้เอาอะไรไป ดังนั้นจงโยนซองจดหมายทิ้งไปโดยไม่สนใจข้อความนั้น หากคุณจ่ายเงินให้กับนักต้มตุ๋น พวกเขามีแนวโน้มที่จะทำอีกครั้ง หรือลองทำสิ่งที่แย่กว่านั้น สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ คือไปที่บริการรถที่เชื่อถือได้ และตรวจสอบระบบรักษาความปลอดภัยของรถคุณ หรือแม้แต่เปลี่ยนระบบรถที่เป็นอยู่ หากคุณไม่แน่ใจในการทำงานของระบบอีกต่อไป ขวดน้ำบนฝากระโปรงรถของคุณเป็นสัญญาณว่าคุณตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง เช่นเดียวกับเสื้อผ้าบนที่ปัดน้ำฝนของคุณ มันจะเบี่ยงเบนความสนใจของคุณ และทำให้คุณออกจากรถ ในกรณีที่แย่กว่านั้น แม้ว่าคุณจะไม่ได้ออกไปหยิบขวด หรือสิ่งของอื่นๆที่ค่อนข้างใหญ่สะดุดตา แล้วขับรถกลับบ้านทันที คุณก็อาจได้เผชิญกับสิ่งที่เลวร้ายเช่นกัน คนที่เอาขวดวางไว้ที่กระโปรงหน้ารถของคุณ อาจติดตั้งเครื่องติดตาม GPS ที่รถของคุณ ดังนั้นการขับรถกลับบ้านจะเป็นการเสี่ยงที่พวกเขาจะตามคุณไปที่บ้าน คุณควรหาจุดปลอดภัยที่มีผู้คนจำนวนมากอยู่รอบๆ และตรวจดูรถของคุณเพื่อหาเครื่องติดตาม หรือตรงไปที่สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด และขอให้พวกเขาทำแทนคุณ เมื่อคนแปลกหน้าขอให้คุณถ่ายรูปพวกเขา และให้โทรศัพท์คุณ อย่าเพิ่งรีบหยิบเอามา ให้ลองมองดูพวกเขาก่อน หากพวกเขาดูน่าสงสัยหรือไม่เป็นมิตร มันเป็นการดีกว่าที่จะปฏิเสธคำขออย่างสุภาพ นี่อาจเป็นกลอุบายไม่ดีก็ได้ พวกเขาให้โทรศัพท์คุณ คุณเปิดกล้องและเห็นว่ากล้องเสีย ภาพถ่ายเสียหาย คุณคืนโทรศัพท์ให้คนแปลกหน้า และพวกเขากล่าวหาว่าคุณทำโทรศัพท์ของพวกเขาพัง พวกนั้นต้องการเงินและเริ่มสร้างเรื่อง ในสถานการณ์เช่นนี้ไม่ควรตื่นตระหนก และอย่าให้พวกเขายั่วยุ ให้ปลีกออกมาอย่างสงบ ทำให้ชัดเจนว่าคุณไม่ตกหลุมพราง และหากพวกเขาทำตัวก้าวร้าวเกินไป ให้แจ้งตำรวจ โจรอาจวางใบปลิวโฆษณา หนังสือพิมพ์ หรือสติกเกอร์ไว้ที่ประตูบ้าน หรืออพาร์ตเมนต์ของคุณ คุณอาจเจอกระดาษหรือปลอกบางๆจากขวดพลาสติกที่ทางเข้าประตู ถ้าคุณไม่เอาของพวกนี้ออกไปเป็นเวลานาน พวกโจรจะเข้าใจว่าคุณไม่ได้อยู่บ้าน ด้วยวิธีนี้โจรจะทำตั้งเป้าไว้ที่อาคาร หรืออพาร์ตเมนต์นั้นสำหรับเข้าไปได้ง่าย อย่างไรก็ตาม การเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีคนนั้นปลอดภัยกว่ามาก ดังนั้นทันทีที่คุณเห็นวัตถุแปลกปลอม ให้กำจัดมันทันที ถ้าใบปลิวหรือที่คั่นหนังสือแขวนอยู่ที่ประตูเป็นเวลา1หรือ2วัน มันจะบอกโจรได้ว่าไม่มีใครอยู่บ้าน แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้อาจเป็นสติกเกอร์โฆษณาจริง แต่คุณไม่จำเป็นต้องมีมัน นอกจากใบปลิวแล้ว อาจมีสัญญาณแปลกๆที่ประตูบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ เช่นตัวเลข กากบาท หรือสัญลักษณ์อื่นๆ มันเป็นวิธีที่โจรทำเครื่องหมายบ้าน ที่พวกเขากำลังจะลักลอบเข้าไป ถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้แจ้งตำรวจเลยจะดีกว่า คุณกำลังขับรถกลับบ้านจากที่ทำงาน และจู่ๆคุณก็สังเกตเห็นว่ารถน้ำมันเกือบหมด มันแปลกเพราะคุณเพิ่งเติมน้ำมันเต็มถัง คุณไปที่ปั๊มน้ำมัน และไปที่ศูนย์ซ่อมรถเพื่อตรวจสอบว่ามีถังน้ำมันรั่วหรือไม่ ในขณะเดียวกัน โจรก็สามารถขโมยของออกจากบ้านคุณได้ พวกเขาจงใจระบายเชื้อเพลิงออกจากรถของคุณ
การโจรกรรมกำลังเพิ่มขึ้นในละแวกบ้านของคุณ และคุณกังวลว่าบ้านของคุณกำลังมีความเสี่ยงหรือเปล่า คุณไม่มีระบบเตือนภัย ดังนั้นคืนนี้คุณติดฟอยล์ทับที่จับประตูหน้าก่อนเข้านอน วิธีนี้จะช่วยระบุได้ว่ามีใครแอบเข้ามาในขณะที่คุณนอนหลับหรือไม่ คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น และดูเหมือนว่ากระดาษฟอยล์จะขาดเล็กน้อย มีคนเข้ามาที่นี่ และพวกเขาจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน อีกทางเลือกหนึ่งคือวางแก้วน้ำไว้ที่ลูกบิดประตู เมื่อลูกบิดหมุนแก้วจะตกลงมาทำให้เกิดเสียงที่ช่วยปลุกคุณ และหวังว่าจะช่วยยับยั้งการบุกรุกได้ ความกังวลหลักของคุณคือพ่อค้าคนหนึ่งเพิ่งมาที่บ้านคุณเร็วๆนี้ เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ใกล้ๆนี้และขอใช้ห้องน้ำของคุณ คุณปฏิเสธและรู้สึกแย่ในตอนนั้นที่ทำตัวไร้น้ำใจ แต่มันเป็นการกระทำที่ฉลาดมาก ประมาณ 60% ของการลักขโมยในสหรัฐอเมริกามาจากคนที่คุณรู้จักหรือเคยเจอมาก่อน ขณะที่พ่อค้าคนนั้นเข้าห้องน้ำของคุณ เขาสามารถปรับเปลี่ยนบางอย่างในบ้านของคุณเพื่อให้พวกเขากลับเข้ามาบ้านคุณได้ง่ายขึ้นเล็กน้อย พวกเขาอาจต้องการดูให้ละเอียดยิ่งขึ้นว่าระบบรักษาความปลอดภัยใดที่ติดตั้งอยู่ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของโครงสร้างบ้านของคุณ และค้นหาว่าคุณมีของล้ำค่าอะไรบ้าง ในที่สุดวันนี้คุณกำลังไปเที่ยวพักผ่อน คุณต้องจัดระเบียบบ้านของคุณและทำให้ปลอดภัยที่สุด ตู้ไปรษณีย์ที่เต็มไปด้วยจดหมายเป็นสิ่งแรกที่โจรต้องการมองหา คุณควรให้เพื่อนบ้านเก็บจดหมายของคุณในขณะที่คุณไม่อยู่ ทรัพย์สินที่มีการดูแลอย่างดีเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าคุณอยู่ที่นั่นเสมอ คุณตัดหญ้าและพุ่มไม้เป็นประจำ ดังนั้นคุณต้องจัดการให้ใครสักคนช่วยทำสิ่งนี้ในขณะที่คุณไม่อยู่ หากเป็นฤดูหนาว หิมะที่ไม่ได้ถูกแตะต้องรอบๆบ้านของคุณก็เป็นสิ่งที่สังเกตได้เช่นกัน คุณควรขอให้เพื่อนบ้านช่วยทำรอยเท้าที่แสร้งทำเป็นว่ายังมีคนอยู่บ้าน ซึ่งช่วยทำให้การตกเป็นเป้าหมายลดลง มีการป้องกันความเสี่ยงหลายประเภทที่ทำหน้าที่เป็นการป้องกันด่านแรกที่ยอดเยี่ยม โชคดีที่คุณปลูกพุ่มไม้ใบแหลมอยู่ริมรั้ว หากมีคนกระโดดเข้าไปในละแวกบ้านของคุณและตกลงบนพุ่มไม้ที่แหลมคม พวกเขาจะร้องออกมาด้วยความเจ็บทันที สิ่งนี้จะแจ้งเตือนเพื่อนบ้านของคุณถึงการมีผู้บุกรุก และอาจมีเศษเสื้อผ้าติดอยู่บนพุ่มไม้ ซึ่งสามารถใช้เป็นหลักฐานได้ในภายหลัง ในการเตรียมตัวการเดินทางในสัปดาห์ก่อน คุณเปิดและปิดผ้าม่านโดยไม่อิงตามเวลาที่แน่นอนตลอดทั้งวัน คุณทำให้แน่ใจว่าไม่มีรูปแบบที่ชัดเจน ดังนั้นไม่สำคัญว่าจะเปิดทิ้งไว้ในขณะที่คุณไม่อยู่หรือเปล่า แต่เป็นการเผื่อในกรณีที่มีใครมาคอยสอดส่องทรัพย์สินของคุณ โจรใช้เวลาหลายวันในการเดินหรือขับรถผ่านย่านต่างๆ เพื่อสอดส่องพฤติกรรมของบ้านแต่ละหลัง สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่ชอบเลยก็คือการเฝ้าสอดส่องในละแวกนั้นๆ อาชญากรจะหาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มสอดแนม และจะหลีกเลี่ยงพื้นที่เหล่านี้ ซึ่งเป็นอะไรที่คุณต้องจัดระเบียบเมื่อกลับมาแล้ว ตอนนี้ย้ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ราคาแพงทั้งหมดของคุณออกจากหน้าต่าง ดังนั้นเวลามองมาที่หน้าต่างจึงไม่เห็นของมีค่าอะไร ให้วางไว้ในตู้หรือห้องที่มิดชิดแทน ไม่ต้องกังวลเรื่องทีวีหรอก ทีวีขนาดใหญ่เกินไปและใช้ความพยายามในการเคลื่อนย้าย อาชญากรสนใจอุปกรณ์ขนาดเล็กกว่า เช่น iPad และอุปกรณ์เล่นเกม เก็บของราคาแพงชิ้นเล็กๆของคุณ เช่น เครื่องประดับในกล่อง และซ่อนไว้ในที่ลับ น่าแปลกที่ห้องเด็กเป็นจุดที่ดี โจรหลายคนสารภาพว่าไม่เคยเข้าไปยุ่งในห้องนั้น เพราะของเล่นไม่มีค่า ให้ถ่ายภาพหมายเลขซีเรียลทั้งหมดบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณ และสร้างสินค้าคงคลังเพื่อทำประกัน 95% ของการบุกรุกเกิดขึ้นด้วยกำลัง ดังนั้นเสริมความแข็งแรงให้กับหน้าต่างและประตูของคุณ คุณสามารถทำให้การบุกรุกยากขึ้นได้อีก ด้วยการยกม้านั่งเก้าอี้และบันไดในสวนหลังบ้านออกแล้วนำไปไว้ในโรงรถของคุณ มิเช่นนั้นมันจะเป็นตัวช่วยในการเข้าไปจุดต่างๆที่สูงขึ้น อย่างเช่น ช่องแอร์ได้ง่ายขึ้น นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่พวกนั้นชอบเลย เมื่อไม่ต้องใช้วิธีที่ต้องออกแรงเยอะ มันง่ายต่อการบุกรุก และเสมือนเป็นการสร้างทางเข้าเอาไว้ให้ อย่าทำให้เป็นเรื่องง่ายในการปีนขึ้นไป โจรสามารถพังประตูที่อ่อนแอได้ภายใน1 นาที ให้ติดตั้งโครงโลหะแทนไม้เพื่อให้รองรับแรงได้มากขึ้น บานพับและตัวล็อกควรมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะทนต่อการถูกเตะได้นานพอจนยอมแพ้ไปเอง ด้วยล็อกที่ประตูเป็นจุดอ่อนที่เหลืออยู่ โจรมากประสบการณ์สามารถปลดล็อกประตูได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นตัวล็อกป้องกันแบบธรรมดาที่ยึดมันให้อยู่กับที่ช่วยให้แน่ใจว่าประตูจะไม่ขยับเขยื้อน บานพับที่ประตูโรงรถของคุณแกว่งออกไปด้านนอก ซึ่งทำให้ประตูอ่อนแอ และสามารถเข้าไปได้โดยการดึงหมุดออกจากบานพับ ให้แทนที่ด้วยหมุดป้องกันการงัดแงะเพื่อไม่ให้ถอดออกได้ และสุดท้ายประตูเหนือโรงรถเหนือศีรษะเป็นหนึ่งในที่แรกๆที่หัวขโมยจะเข้าไป พวกมันไม่มีตัวล็อกที่ยึดได้แน่น ให้ติดแม่กุญแจบนสลักที่เชื่อมต่อกับราง โดยจะช่วยยึดมันให้เข้าที่ ประตูโรงรถของคุณไม่มีตัวเลือกนี้ ดังนั้นให้เจาะรูในรางเหนือลูกกลิ้งตัวใดตัวหนึ่งแล้วติดแม่กุญแจ โจรกลัวสุนัข ผู้พิทักษ์พื้นที่และจงรักภักดีต่อบ้าน จากการสำรวจพบว่าบ้านส่วนใหญ่ที่ถูกขโมยไม่มีสุนัข เพราะขโมยไม่ต้องการให้เกิดความสนใจระหว่าง
คุณคิดว่าใครจะชนะ หมีกริซลี่ผู้หิวโหยหรือผลเบอร์รี่สุก เสือผู้เกรี้ยวกราดหรือดอกไม้ที่สวยงาม งูเหลือมตัวใหญ่หรือพุ่มไม้สีเขียว คำตอบนั้นไม่ชัดเจนนัก ตอนนี้คุณจะเห็นว่าใครเป็นผู้ควบคุมป่าตัวจริง ขอเชิญพบกับพืชที่อันตรายที่สุดในโลกได้เลย นี่คือ water hemlock มันเติบโตในอเมริกาเหนือในพื้นที่แอ่งน้ำของทุ่งนาและทุ่งหญ้า นอกจากนี้คุณยังพบพืชชนิดนี้ได้ตามริมฝั่งแม่น้ำและลำธาร มันดูเหมือนไม่เป็นอันตราย แต่มันเป็นพืชที่มีพิษมากที่สุดชนิดหนึ่งในสหรัฐอเมริกา สารพิษจาก water hemlock สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อผู้ใหญ่ได้ภายใน 15 นาที แต่แค่ในกรณีที่คุณกลืนมันเข้าไป หลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นอาร์ติโชก ขึ้นช่ายและโป๊ยกั๊ก แม้จะมีพิษที่อันตราย แต่ water hemlock ก็ถูกนำมาใช้เพื่อรักษาไมเกรน และโรคที่เกี่ยวกับลำไส้ พืชนี้สร้างความเสียหายให้กับปศุสัตว์เป็นอย่างมาก White snakeroot เติบโตในทุ่งและทุ่งหญ้า เมื่อวัวกินมัน พืชก็จะปล่อยสารพิษที่ละลายในไขมันออกมา พิษนี้ไม่เพียงแค่เข้าไปในตัวสัตว์เท่านั้น แต่ยังเข้าสู่น้ำนมด้วย ลูกวัวที่ดื่มนมก็ติดเชื้อเช่นกัน นมที่มีพิษนี้ยังเป็นอันตรายต่อผู้คนด้วย ปัญหาคือ พืชชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือซึ่งเป็นหนึ่งในดอกไม้ฤดูใบไม้ร่วงที่มีอายุยืนยาวที่สุด ปัจจุบันในฟาร์มสมัยใหม่ พิษของพืชชนิดนี้ก็ไม่ได้เป็นอันตรายนัก แต่ในทุ่งหญ้าส่วนตัวขนาดเล็ก White snakeroot ก็เป็นตัวอันตรายอันดับหนึ่ง เราทุกคนรู้จักถั่วสองชนิด ถั่วที่เรากินและถั่วที่แจ็คใช้เพื่อไปยังอาณาจักรของยักษ์ นอกจากนี้ยังมีถั่วที่มีพิษอีกด้วย ถั่วที่ว่านี้เรียกว่าละหุ่ง พวกมันประกอบไปด้วยหนึ่งในสารพิษที่อันตรายที่สุดในโลก นั่นคือไรซิน ทันทีที่มันเข้าสู่ร่างกาย มันจะขัดขวางการผลิตโปรตีนที่จำเป็นต่อชีวิต ถ้าไม่มีโปรตีนเหล่านี้ เซลล์ของคุณจะหยุดทำงาน ยิ่งเซลล์ถูกทำลายมากเท่าไหร่ ร่างกายของคุณก็จะยิ่งทรมานมากขึ้นเท่านั้น แล้วหุ่งจะปล่อยไรซินออกมาเมื่อถูกบีบ ถั่วเหล่านี้หลายเมล็ดจะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำ อ่อนแอ ประสาทหลอน ชัก และปัญหาอื่นๆ ถั่วประมาณ 7 เมล็ดก็เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายร้ายแรงได้แล้ว เพราะงั้นจำไว้ว่าพวกมันหน้าตาเป็นยังไงและอย่าแตะมันถ้าคุณเห็นพวกมันในป่า หนึ่งในพืชที่สวยที่สุดในโลกก็เป็นหนึ่งในพืชที่อันตรายที่สุดเช่นกัน นี่คือยี่โถ ทุกอย่างของมันเป็นพิษ ตั้งแต่ลำต้น ราก และดอกสีชมพู แม้แต่ชิ้นส่วนเล็กๆของพืชชนิดนี้ก็ทำให้เกิดพิษที่เป็นอันตรายร้ายแรงได้ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในท้องของคุณเพื่อสร้างปัญหาที่รุนแรง แค่สัมผัสน้ำดอกไม้เล็กน้อยก็ทำให้เกิดอาการแพ้ได้ และอย่าลองเผามันล่ะ เพราะควันของยี่โถที่ไหม้ก็มีพิษเช่นกัน และตอนนี้ก็ถึงคิวพืชที่อันตรายที่สุดในโลก แค่สัมผัสเพียงครั้งเดียวก็จะทำให้คุณเจ็บปวดเป็นเวลาหลายปี หรือคุณอาจจะรู้สึกถึงผลที่ตามมาตลอดชีวิตของคุณ กิมปีกิมปี หรือเรียกอีกอย่างว่า Queensland Stinger มันดูเหมือนพุ่มไม้หญ้าเจ้าชู้ทั่วไป มันดูไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย แต่ถ้าคุณเข้าไปใกล้ต้นไม้นี้ คุณจะรู้สึกหายใจไม่ออกและน้ำตาไหล ใบไม้ของพืชชนิดนี้มีขนพิษเล็กๆหลายพันเส้น พวกมันเบามากจนอาจจะลอยอยู่ในอากาศ และกระจายไปตามลมได้ เพราะงั้นคุณควรสวมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษถ้าอยากดูมัน แต่ถ้าคุณแตะกิมปีกิมปีเบาๆ คุณก็จะเจอปัญหาใหญ่แล้ว บางคนเปรียบเทียบเข็มพิษของกิมปีกิมปีว่า 1 เส้นเท่ากับโดนเหล็กในของตัวต่อ 30 ตัวในเวลาเดียวกัน ขนพิษแทรกซึมเข้าไปใต้ผิวหนังได้ง่าย และทำให้เกิดการระคายเคืองและเจ็บปวด ปัญหาก็คือ คุณดึงมันออกมาไม่ได้ ถ้าล้างด้วยสบู่และน้ำหรือใช้ขี้ผึ้งฆ่าเชื้อ คุณก็จะเห็นว่าสถานการณ์มีแต่จะแย่ลง คุณดึงขนออกมาไม่ได้ พวกมันจะติดอยู่ ปล่อยสารพิษและทำให้คุณคลั่ง ไม่มียาแก้พิษ เพราะนักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ว่าสารพิษประกอบไปด้วยส่วนประกอบอะไรบ้าง มันทนต่ออุณหภูมิเย็นและร้อนได้ ความรู้สึกไม่พึงประสงค์อาจคงอยู่เป็นเวลาหลายชั่วโมง หลายวัน หรือหลายเดือน คนที่สัมผัสต้นไม้กล่าวว่า ความเจ็บปวดจากการถูกพิษนั้นกลับมาอีกแม้ผ่านไปหลายปี แต่ถ้ากำจัดเข็มพิษไม่ได้ ทางออกเดียวก็คือรอให้มันหมดความเป็นพิษ แต่ยังมีปัญหาอื่นอีก คุณอาจใส่ถุงมือ ฉีกใบกิมปีกิมปีออกมาแล้วใส่ไว้ในห้องแลบ ปล่อยให้มันแห้ง และลืมมันไปเป็นระยะเวลา 2-3 ปี มันจะกลายเป็นใบไม้เหี่ยวเฉาและโทรม ดูเหมือนไม่เป็นอันตราย แต่ไม่ใช่เลย แม้จะผ่านไปหลายปี ขนพิษก็ยังคงอยู่บนผิวและยังปล่อยพิษได้อยู่ กิมปีกิมปีเติบโตในออสเตรเลียเท่านั้น มันชอบแสงแดดและป่าไม้เขียวขจี มันเคยสร้างอันตรายร้ายแรงต่อนักท่องเที่ยวและคนตัดไม้ แต่ตอนนี้ทุกสถานที่ที่มีพืชชนิดนี้มีป้ายเตือน ที่งานนิทรรศการทางพฤกษศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ใส่พืชชนิดนี้ไว้ในกรงเพื่อไม่ให้ผู้คนแตะต้องมัน มะกล่ำตาหนูเป็นได้ทั้งเมล็ดสีขาวที่มีตาสีดำ หรือเมล็ดสีดำที่มีตาสีขาว คุณพบพืชเหล่านี้ได้ในแอฟริกา เอเชีย ออสเตรเลีย และภูมิภาคมหาสมุทรแปซิฟิก ผู้คนได้นำบางสายพันธุ์ไปยังฟลอริดาและฮาวายด้วย คุณพบพืชชนิดนี้ได้แม้แต่บนถนนในเมือง มะกล่ำตาหนูใช้ในการทำเครื่องประดับและของเล่นบางชนิด ผู้ที่สวมกำไลมะกล่ำตาหนูอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับความเป็นพิษของมัน มะกล่ำตาหนูและละหุ่งมีส่วนในการที่เซลล์ถูกทำลาย ที่น่าสนใจคือ เมล็ดมะกล่ำตาหนูไม่เพียงแต่
หากคุณโชคดีได้เป็นเจ้าของ iPhone 12 เครื่องใหม่เอี่ยม หรือเพิ่งอัปเดตระบบปฏิบัติการเป็น iOS 14 อย่ากลัวจุดสีเขียวหรือสีส้มแปลก ๆ ที่โผล่ขึ้นมาที่มุมขวาบน จุดสีเขียวแสดงว่าคุณกำลังใช้กล้อง และสีส้มแสดงว่าคุณกำลังใช้ไมโครโฟน สมมุติว่าคุณมี TikTok อยู่ในพื้นหลัง ซึ่งอาจใช้ทั้งกล้องและไมค์อยู่ด้วย จุดเหล่านี้จะแสดงให้เห็น มันช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ได้ ในการทำให้ iPhone ของคุณเสียงดังขึ้น ให้ไปที่การตั้งค่า เพลง และค้นหา Equalizer ซึ่งเรียกว่า EQ ในเมนู ตัวเลือก Late Night จะทำให้โทรศัพท์ของคุณดังขึ้น 20% คุณยังสร้างการสั่นที่ไม่เหมือนใครสำหรับผู้ติดต่อของคุณได้ด้วย ไปที่การตั้งค่า เสียง และเปิดการตั้งค่าเสียงเรียกเข้า โดยปกติคุณจะมีการสั่นที่เป็นค่าเริ่มต้น แต่ถ้าคุณเลื่อนลงมาเล็กน้อย คุณจะเห็นส่วนที่กำหนดเองได้ แตะจังหวะที่คุณชอบแล้วบันทึก คุณเอามาตั้งค่าผู้ติดต่อรายชื่อไหนก็ได้ หากการสั่นที่กำหนดเองยังไม่เพียงพอ และคุณยังพลาดสายของคุณยายอยู่ ลองปรับแต่งแฟลชสิ เปิดเป็นการแจ้งเตือนพิเศษสำหรับสายเรียกเข้า ไปที่ General Settings เลือกส่วน Accessibility และไปที่ Hearing เปิด Flash LED เพื่อแจ้งเตือน แล้วคุณจะไม่พลาดสายเรียกเข้าอีกเลย หากคุณกดปุ่ม Space และเริ่มเลื่อน คุณจะมี Cursor มันอาจเป็นประโยชน์หากคุณต้องการค้นหาคำที่พิมพ์ผิด หรือแก้ไขคำบางคำในโน้ต หรือข้อความอะไรก็ตามที่คุณกำลังพิมพ์อยู่ หากคุณพิมพ์ข้อความที่ยาวมาก แต่ปรากฏว่าคุณจำเป็นต้องลบมัน คุณก็สลัดมันออกไปได้จริง ๆ เลยล่ะ แค่เขย่าโทรศัพท์เพื่อยกเลิกการพิมพ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากเลือกไอคอนมากกว่า1ไอคอน ให้แตะค้างไว้เพียงไอคอนเดียว และใช้อีกนิ้วกดไอคอนทั้งหมดที่คุณต้องการ มันจะใช้ไม่ได้ถ้าคุณมี iPhone 6 หรือเก่ากว่านั้น iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดมีฟีเจอร์ที่สะดวกสบายเป็นพิเศษ เมื่อคุณอยากเปลี่ยนจากแอปหนึ่งไปยังอีกแอปหนึ่ง เห็นเส้นที่ด้านล่างของหน้าจอนั้นไหม เลื่อนไปทางซ้ายหรือขวา และค้นหาแอปที่คุณต้องการ ไม่ต้องแตะ2ครั้ง และปุ่มศูนย์การแจ้งเตือนอีกต่อไป หากคุณชอบหลับไปพร้อมกับเพลง หรือคลิปโปรดใน YouTube เหมือนผม ให้ไปที่นาฬิกา แตะตัวจับเวลา แล้วเลือกส่วนเมื่อเวลาหมด เลื่อนลงไปจนกว่าคุณจะเห็นปุ่มหยุดเล่น ฟีเจอร์นี้จะปิดแอปสื่อทั้งหมด เช่นเพลง หน้าต่างที่เล่นเพลงหรือคลิป และแม้แต่แอป YouTube มันค่อนข้างมีประโยชน์ถ้าคุณเคยตื่นมาตอนตี 3เพราะคลิปแบบสุ่มที่เล่นอัตโนมัติ ย่า เราทุกคนเคยชินกับแอป Messenger แต่ iMessage ก็สนุกนะ กดปุ่มส่งเพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์ว้าวต่างๆ ให้กับข้อความของคุณ ส่วน Bubble มี 4 ฟีเจอร์ ได้แก่หมึกล่องหนทำให้อ่านข้อความไม่ได้ นอกจากคุณจะใช้นิ้วปาด เลื่อนนิ้วจากขวาไปซ้าย และย้อนกลับเพื่อลบมัน ด้วยเอฟเฟกต์ Gentle ตัวอักษรจะดูเล็กมากในตอนเริ่มต้น แต่จากนั้นก็จะขยายใหญ่ขึ้น ในทางกลับกันเอฟเฟกต์ Loud ทำให้ตัวอักษร pop up เมื่อเริ่มต้น เพื่อให้ดูใหญ่ขึ้น แต่ขนาดจะกลับมาเป็นปกติในไม่กี่วินาทีเอฟเฟกต์ Slam ก็ตามชื่อเลย ข้อความจะกระแทกหน้าจอจริง ๆ เลย แต่ปุ่มขวาที่เรียกว่าเอฟเฟกต์หน้าจอ มันก็สนุกเหมือนกัน ตัวอย่างเช่น มันมีเอฟเฟกต์สะท้อน หน้าจอของเพื่อนคุณจะเต็มไปด้วยข้อความที่สะท้อนไปมา เลื่อนไปทางขวาเพื่อดูเอฟเฟกต์ต่างๆ มากขึ้น มันต้องมีสักแบบสำหรับข้อความที่น่าประทับใจที่คุณกำลังจะส่ง แบบอักษรของ iPhone มีขนาดแตกต่างกันด้วย หากต้องการทำให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง ให้ไปที่ส่วนการแสดงผล และความสว่างใน Setting แตะขนาดตัวอักษรและปรับตามที่คุณต้องการ คุณถ่ายเซลฟี่ได้ไม่เพียงแค่ด้วยปุ่มปรับระดับเสียงบนโทรศัพท์ของคุณเท่านั้น แต่ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มนั้นบนหูฟังของคุณ เคล็ดลับนี้มีไว้สำหรับผู้ใช้ iPhone แต่ Android หลายรุ่นก็ใช้ได้เช่นกัน โปรดทราบว่าโดยปกติจะใช้งานได้กับหูฟังของแท้เท่านั้น iPhone อาจไม่ได้มีแบตเตอรี่ที่อึดที่สุด แต่ก็เอาชนะมือถือทุกเครื่องได้ ในเรื่องคุณภาพของภาพถ่าย เปิด grid ในการตั้งค่ากล้อง ไปที่ General และเลือก Camera เพื่อเปิดใช้งาน grid ซึ่งจะช่วยให้คุณจัดองค์ประกอบภาพได้ดีขึ้น ถ้าคุณชอบพิมพ์ด้วยมือข้างเดียว ก็อาจถึงเวลาที่คุณต้องตั้งค่าแป้นพิมพ์ให้เหมาะสม ขณะพิมพ์ให้กดปุ่มลูกโลกค้างไว้ แป้นพิมพ์ 3 แป้นจะปรากฏขึ้น แป้นพิมพ์ทางด้านซ้ายจะใช้เมื่อคุณพิมพ์ โดยถือโทรศัพท์ด้วยมือซ้าย ตรงกลางสำหรับเมื่อพิมพ์ทั้งสองมือ และขวาใช้สำหรับพิมพ์ด้วยมือขวาเท่านั้น